กราบสวัสดี FC เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาและผู้ที่รอการตักปลาทุกท่านนะครับผมนี่วันนี้ทีมงานเกษตรสัญจรก็มาบอกว่าหลังจากถ่ายทำรายการเสร็จแล้วแน่จัดไปปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆของพี่เขา เอาสำหรับเขาแล้ว จัดไปนะเดี๋ยวเราไปหากับแกล้มเพิ่มกันดีกว่า ไปดูตักปลาไหม
ไปดิเฮีย
ไปดูแล้วตักปลาไม่ได้แล้วตักกุ้งดีกว่าเนาะ
ใช่
ยอมตักกุ้งมาเพื่อเป็นกับแกล้มเล็กๆน้อยๆให้พี่ๆเขา
โอเค
ไปกันครับผม โอ้ยระหว่างทางมันร้อนร้อนเหลือเกินขอเติมน้ำชาหน่อย
อือหือ
ซิมเบิง
อือหือ
สีเหลืองอเมซอนไป
ชื่นใจไหมเฮีย
พอได้อยู่ เอามาต่อกันนะผมตักไปหลายที่ยังไม่มีปลาเลย โหพี่เข้ามาทั้งที เปลี่ยนพายเลยดีกว่าเนาะ
อืม
เอาพายนี้เลย จัดกุ้งแม่น้ำรับรองแขกหน่อยนั่นแน่ โอ้โหพายเขาเบาจังเลย <laughs> อันเมื่อกี้นี้มันโคตรหนักอะ ยกแทบไม่ไหว เอาตักนี้เรามาลุ้น กุ้งแม่น้ำกันจะมีหรือเปล่า
เฮ้ย
ถ้ามีให้ผมได้รับรองแขกหน่อยได้โม้
หนูก็ลุ้นปลาใหญ่อยู่นะ
เหรอ
เออ
พี่จะตักกุ้ง แอดมินอยากดูปลา
ใช่ เอามีอะมีอยู่อ่ะเอาเห็นแล้วนั่นน่ะสังกวาดอ่ะ
สุดท้ายมากลางๆ
เออ
เอาสังกวาดมา
เอาได้ปลาอะไรมาเนี่ย
นี
เฮ้ยเฮีย่ได้กุ้งสองตัว
3 4
เฮ้ยสองอุ้ยสามสี่
เป็นไงล่ะพอบอก
เฮ้ย
กุ้งก็มาสงสัยจะได้กินกุ้ง
นะ
เอาเดี๋ยวตักด้านนอกอีกทีเดี๋ยวรวบรอบเดียวเลยเอาต่อ สงสัยเขาจะได้จินจุ้งเฮ้ย
หนูว่า
จุ่มไปเลย ถ้าเขาออกก็ออกไปนะ แต่ถ้าได้ก็พอได้เลี้ยงแขก
เอา ไปทางไหนละเฮีย
มาในท่าพิสดารเลย ขอจินจุ้งสักหน่อย
อ่ะ
ต้องบอกว่าพายนี้มันเป็นพายอันใหม่นะผมยังเขาเรียกว่า มันยังพายไม่เข้ามือ ยังไม่เก่งเท่าไหร่
เฮ้ย เอา
มีหมดแรงระหว่างทางด้วย
ได้ทั้งปลาได้ทั้งกุ้ง
เอา ไม่ตักอย่างนี้อ่ะ
เฮียทำไมไปอย่างนั้นนะโอ้ยพันเลยนะ
พายพัน
เออ
เขาเรียกรอลุ้นเซอร์ไพรส์ดีกว่า เอาต่อกันเลยดูซิจะมีกุ้งแม่น้ำได้รับรองแขกไหม
ระวังเงี้ยงปลาเฮีย
ถ้าไม่มีก็กินสังกวาดไป1 2เอาจาก4เหลือ2แล้ว
สอง เหลือสอง
ไปเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวผมพาตักกุ้ง
ได้กุ้งสอง
เดี๋ยวพาตักกุ้งดีกว่า
น่าจะได้กุ้งอ่ะวันเนี้ย
ไปวันของกุ้งจัดไป
อืม
เอามาต่อกันนะครับผมก็อดหยุดไม่ได้แล้วเหมือนกัน ด้านบนท่าทางสนุกก็น่าดู แม่แจ้ว <laughs> เอาไปหากับแก้มกันต่อไม่ได้เลยพี่เขาเต้นแรงขนาดนี้เราต้องไป ตักกุ้งต่อ
ใช่
หากับแก้มให้พี่เขาไปลุ้นกันครับผม
ไป
ก่อนไปซิมเบิงอเมซอน เอามาต่อแล้วผมสำหรับผมผมก็ชอบนะผมชอบคนสนุกใครมาร้องมาเล่นมาเต้นเดี๋ยวผมหากับแก้มให้เลย
เอาจัดไปเฮีย
แน่แอดมินก็ใจดีแกะให้หน่อยดิติด ฮะ เดี๋ยวผมขอตักกุ้งเลี้ยงเขาแล้วกันตักกุ้งข้างกระชัง รอบนึง
เอา จัดไป
ยังไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่เดิมอยู่เลย จัดตรงที่เดิมนี่แหละ
ได้ทั้งกุ้งทั้งปลาเลยเฮียระวังนะเฮียนะ
ถามแอดเขาชอบนะ ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาชอบนะเวลาผมขาแดนอย่างเงี้ยเขาเป็น FC ผมอยู่ <laughs>
เฮ้ย แม่ เฮียยังไงกันอะเฮ้ยมีมาหนึ่งสองตัวเฮีย
เอาลุ้นกุ้ง สอง เอาสองเอาตะกร้าใส่เลยแล้วกันเดี๋ยวโดดออก
ฮะ เอางั้นเหรอ
เอาเลย เดี๋ยวกับแก้มเราไปหมด เอามาต่อกันนะผมฟูไม่ถอยดูข้างบนกันด้วยแน่ ทีมงานมาเต้นยันนี่เลยเอาลุ้นกันต่อมาทางนี้ด้วย
กับแก้มต้องอันนี้แล้วนะเฮีย
โอ้โหเลยเขามาเต้นให้กำลังใจขนาดนี้มันต้องมีดีบ้างแหละ แหมอย่างเงี้ยผมชอบเลยนะ
ใหญ่ต้องเข้าเล็กต้องมี
ผมเหงามานานหลายวัน วันนี้ทีมงานเกษตรสัญจรมาเต้นให้ดูด้วย ฟ้าวอ่ะไม่รู้
เอา ต้องได้สิเฮีย
เอาติด
ติดอะไรอ่ะ
กระชังน้ำปิว เราย้ายกระชังดีกว่า กระชังนี้ตักไม่ได้
อ๋อ
เอาสอง
เฮ้ยได้มาสอง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
มันหมานแท้วะทีมงานเกษตรสัญจร
เฮียแต่มีกุ้งไข่
ไข่ก็กินวันเนี้ย <laughs> เอามาต่อนะผม แม่ทีมงานนี่มาเชียร์รอกับแก้มเนี่ยเต้นไปด้วย เต้นไปด้วยตักไปด้วยได้มาสองหลุดไปแล้วหนึ่ง
อ่ะ
รอบนี้แหละมา ตักกุ้งแม่น้ำข้างกระชังกัน โอ้โห
เฮ้ยเฮีย มันสั่นน่ะเฮียเหมือนมีปลาว่ะ
ไม่มี
เหรอ
มันติดอะไรไม่รู้ <laughs> เราตักกุ้งอย่างเดียว
เหมือนปลาว่ายชนถังอะเฮีย
กุ้งใหญ่สิครับ
เฮ้ ยกุ้งใหญ่มา
แกะก่อนเดี๋ยวหลุด
เออ
ต่อกันนะผม ได้ตัวใหญ่จับไว้ก่อน
นี่
นี่เดี๋ยวไปเป็นกับแก้มให้กับสำหรับทีมแดนเซอร์ นะเขามาหาเราก็ต้องสนุกกับเขาเนาะ
แจ๋ว ใช่
สำหรับตัวนี้ผมเห็นแล้วไข่เต็มท้องผมรีบเคลียร์ก่อน
อ่ะ
ปล่อยเนาะ
ปล่อยไป
เอาพัน เอาโอเคเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมปล่อยก่อนแล้วไปกันต่อครับผมเดี๋ยวสรุปสุดท้ายได้กี่ตัว ต่อให้เขาอีกหน่อย
จะครบรอบแล้วนะ <laughs> จะรอบแล้วอ่ะเอา
ตั้งใจแล้วไม่พูดเยอะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮียมีเพิ่มมาอีกหนึ่ง
กี่ตัว
ฮะเดี๋ยวดูก่อน
มันดำ
อุ้ย
หลุด
มาแล้ว3ตัวเฮีย
ตักเดียว3ตัว
หลุดไปแล้ว1ตัว
แต่มีหลุดต้องบอกว่างานนี้เราคัดแต่ตัวใหญ่นะ
ใช่
ตัวเล็กก็ปล่อยเขาโตไป ต่อนะครับผม เหมือนเดิมนะเราไม่เอาเปรียบธรรมชาตินะตัวเล็กเราก็ปล่อย
ใช่
ให้เขาหลุดตะข่ายไป เราแต่ใหญ่ๆ
แม่หวังให้ปลาใหญ่เข้าสักหน่อยนะเฮีย
นะได้ปลาใหญ่พอได้ต้มอย่างเงี้ยนะ
เออ ยังไงกัน เฮ้ยเพิ่มมาอยู่เฮีย
เพิ่มมาอีกหนึ่ง สู้เต็มที่ไปเลย
เอาอันไหนหลุดก็หลุด
เมื่อวานซัดไปเกือบสัก20ตัว วันนี้เงียบไปเลยไม่ทัน่
ใช วันนี้เงียบเลยอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งน่ะเรือหาปลาอยู่ข้างๆเขาบอกว่าวันนี้นะ น้ำไม่ค่อยดียังไงไม่รู้ น้ำไม่ค่อยดีตกปลายังไม่ติดเลย นั่นแน่
เฮ้ยมาอยู่ตัวใหญ่นะ
ตัวเก่าหรือเปล่า
เฮ้ยตัวใหม่แหละ
เคลียร์ก่อนไหมเดี๋ยวหลุดหมด
เอาโอเค
ตัวนี้มีไข่ด้วยโธ่น่าสงสารปล่อยไป
ใช่
ไปตัวเล็กมีไข่เราก็ปล่อยให้เขาออกลูกออกหลานไป ไปตอนครับผม เพื่อทีมงานเกษตรสัญจรนะครับผมสู้เต็มที่
เขี่ยมันเนาะ
ดูสิ
เฮ้ยแต่มีแน่
น่าจะมีเหรอ
น่าจะมีอ่ะ
พี่ดูไม่รู้ต้องถามแอดมินแอดมินก็เป็นเซียน
มันน่าจะมี
ฮ่าจ้าไม่มีเลย
เฮ้ยมีนึงไงเห็นยังกุ้งอ่ะ นี่ไงหนึ่ง
เอาหนึ่งหน่วยเราเก็บทีละหน่วยเก็บของก่อน แซวเก็บก่อนใส่สต็อก
ไป
คงได้อีกสักทีหนึ่ง
ใช่
ต้องบอกวันนี้ไม่ใช่วันของเรานะตักปลาก็ไม่ติดนะ ตักกุ้งก็ไม่ติดเช่นกัน สุดท้ายเรามาสรุปกันดีกว่าว่าเราจะได้กุ้งไปรับแขกเยอะไหม
อ้าว
ก็ขอให้พอได้ชิมกันคนละ หน่วยสองหน่วยนะ หนุกหนานกันไป
หนูว่าตักเนี้ยได้เยอะแน่
อุ้ย
เฮีย
ปลาวิ่งชน
รอเอาขอให้อยู่เฮียขอให้เข้า
จุ่ม โอ้โห มันไปยังไหนแล้วมั้ง
รอ
ปลาวิ่งชนพายเด้งดึงเลยเมื่อกี้เนี่ย
เนาะ ติด
มันใหม่มันใหม่
เออต้องมีอยู่แล้วเนี่ยเสียงดีดอยู่เนี่ย เฮ้ยเฮียปลาเฮ้ยปลาอะไรเนี่ย
เฮ้ย <laughs> ปลานิลยักษ์
เฮ้ย หูยตัวใหญ่อะได้กุ้งด้วยอะ
เหรอ
เออ
เอาเงี้ยเอาอะไรไปรับแขกอะ
น่าจะเป็นปลาตัวนี้ปะเนี่ย
ปลาตัวนี้รับแขกเหรอ
โอ้ยปลานิลตัวใหญ่อะ
นะ โอ้แต่ปลาทรงนี้ผมรู้เลยเป็นปลาที่เขารีดนำเชื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วปล่อยทิ้งที่ตัวเมืองจังหวัดนะ
เออ
ตัวเมืองจังหวัดปราจีน โอ้โห
โอ้โหเฮีย
ยังใหญ่เลย
ใหญ่เลยอะ
เอาเราจะตักกุ้งอะเนี่ย
ใช่
ได้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
2 โลไม่พลาด
เออตัวนี้2 โลไม่พลาดเลยเอาเฮียปล่อยกุ้งไปก่อน
เอากุ้งเล็กนะ
เออ
ปล่อยมีไข่ด้วย
กุ้งมีไข่แล้วก็ปล่อย
โอ้โห
โอ้โหย
อย่างยาวเลย
เออ
แล้วแถมปลากักด้วย
โอ้ย
ชัดเจน เอาอะไรมาเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
เอ้ ย
แล้วปลาเมื่อกี้ผมมีปลาทับทิมดีๆให้เขากินแล้วเนาะ
เออ
อันนี้เอาไง
เอาไงอะ
โยนพักไว้เนาะ
โยนพักไว้ดีกว่าเฮียเพราะว่าผอมอะ
เอา มันผอมหลังแหลมเลยนี่ปลาไม่เหมือนปลาผมนะ
อืม
เอาโยนพักไว้ตักกุ้งอีกสักทีเอาหลุดมือ แม่ปลานางงาม
เออ
ไว้หุ่นซะเหลือเกิน เอาไปอยู่ที่พักไป นะต้องบอกว่าเดี๋ยวไปชิมกันแล้วกันมีนิดหน่อย
อืม
เอา พอได้ลุ้นกันนะครับผมโอเคขอบคุณที่ติดตามนะครับขอตัวต้อนรับแขกก่อนไปนะครับผมสวัสดีครับ